ส่องโปรไฟล์สาระตั้มหลังบีมาติกานัดกินข้าวกับแจ็คกี้ เรียกได้ว่าแฟนๆกำลังจับตาและร่วมลุ้นเลยล่ะค่ะหลังนักแสดงสาวแจ็คกี้ชาคลีนเมิร์สขอให้นักแสดงรุ่นพี่บีมาติกาแม่สื่อแม่ชักคนดังช่วยหาแฟนให้หน่อยหลังช่วยจนประสบความสำเร็จมาแล้วหลายคู่โดยเฉพาะคู่ล่าสุดอย่างพี่พีทแก้มบุ๋มที่กำลังจะแต่งงานกันเร็วๆนี้ล่าสุดก็มีภาพที่บีนัดแจ็คกี้และกลุ่มเพื่อนไปทานอาหารด้วยกันซึ่งก็มีหนุ่มทรงไทยตามสเปคของแจ็คกี้อย่างสาระตั้มหรือตั้มณัฐกรแจ้งเร็วรวมอยู่ด้วยจึงทำให้หลายคนแอบลุ้นเลยว่าพระแม่จับคู่ให้แล้วหรือเปล่าและจะต้องบอกเลยว่าหนุ่มคนนี้ไม่ธรรมดาเลยแหละค่ะเพราะนอกจากจะเป็นหนุ่มหน้าไทยผิวเข้มตามสเปคของแจ็คกี้แล้วยังเป็นนักธุรกิจหมื่นล้านอีกด้วยเพราะมีทั้งอาณาจักรหมู่บ้านนิชยาดาธานีแถวนนทบุรีและยังเป็นเจ้าของร้านอาหารสุดแซ่บเวเปอร์อีกด้วยโดยจะต้องบอกเลยว่าอาณาจักรหมื่นล้านของหนุ่มคนนี้อลังการสุดๆ เพราะภายในโครงการนิชยาดาธานีมีบ้านและคอนโดรวมทั้งหมดประมาณ หนึ่งพัน ยูนิต โดยมีอัตราการเช่ารวมทั้งสิ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขายอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบ่งเป็นจำนวนยูนิตได้แก่ ผู้ซื้อเพื่อพักอยู่อาศัย สองร้อย ยูนิต ซื้อเพื่อลงทุน สี่ร้อย ยูนิต โครงการถือครองเพื่อปล่อยเช่า สี่ร้อย ยูนิต แบ่งเป็นบ้าน สองร้อยสิบ หลัง และคอนโด หนึ่งร้อยเก้าสิบ ยูนิต เรียกได้ว่าอาณาจักรนิชยาดาธานีของหนุ่มคนนี้ยิ่งใหญ่อลังการ และที่สำคัญแม้จะรวยหมื่นล้านแต่ก็ติดดินด้วย เอาเป็นว่าคู่นี้จะคลิกกันไหมก็ต้องรอติดตามเอาใจช่วยกันไปด้วยกันค่ะ